ภาพมุมสูงนี้สวยกันใช่ไหมล่ะคะ และก็ที่นี่เลยค่ะ เกาะกระดานจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ ตอนนี้จังหวัดตรังเรามีข่าวดีนะคะ เพราะว่ากองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศค่ะ โดยบริษัทเฟสตันฟิล์มจำกัด ขอถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยเรื่อง Jurassic World ค่ะ และทางนี้เลยค่ะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังของเรานะคะขานรับ Jurassic World ภาค 4 เตรียมจัดอีเวนต์ย้อนรอยกองถ่ายด้วยค่ะ
อ๋อโดยปกตินะครับ กองถ่าย ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็ เข้ามาดูสถานที่ก่อน นะครับ
ซึ่งทางกองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ Jurassic World ภาค 4 นะคะ จะใช้พื้นที่อุทยานแห่งชาติ 3 จังหวัด 3 แห่งค่ะ นั่นก็คือบริเวณหาดซันเซ็ตเกาะกระดานอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังซึ่งเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลก
ดูสถานที่เสร็จปุ๊บก็เจ้าของพื้นที่ในที่นี้ก็คืออุทยาน นะครับ
อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจังหวัดกระบี่
กรมอุทยาน กรมอุทยานป่าและ
รวมไปถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 13 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม 2567 และสำหรับจังหวัดตรังกระแสข่าวการถ่ายทำภาพยนตร์ Jurassic World ได้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว และเป็นที่สนใจจากประชาชนชาวตรังเป็นอย่างมากค่ะ โดยทางนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกกับเรานะคะว่า เบื้องต้นทางทีมงานภาพยนตร์ได้ส่งคนเข้าไปดูสถานที่และประสานขออนุญาตต่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่และทีมงานได้เดินทางมาพบกับตนเองแล้วค่ะ แล้วก็ได้สอบถามถึงรายละเอียดว่าการมาถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จะกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่ มีการขุดต้นไม้หรือทลายดิน หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติอะไรตรงไหนหรือไม่ รวมถึงรับฟังเรื่องราวของภาพยนตร์ ทราบเบื้องต้นนะคะว่าไม่มีการกระทำการเปลี่ยนแปลงให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ และจะเป็นฉากที่คนเรือล่มและคนมาติดเกาะ ซึ่งตนเองก็ไม่ติดขัดอะไรนะคะ เพราะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเจ้าของพื้นที่ดูในรายละเอียดแล้ว ซึ่งตนเองก็จะลงในรายละเอียดมากก็ไม่ได้ เนื่องจากทางกองถ่ายขอไว้ค่ะ หากพูดในรายละเอียดมากไป เพราะจะกระทบกับกลยุทธ์การตลาด การประชาสัมพันธ์ ส่วนของจังหวัดตรังเองได้เรียกส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนภาคเอกชนมาพูดคุยหารือกัน และสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลอำนวยความสะดวก เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำ กรมเจ้าท่า การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง ซึ่งกองถ่ายเองเขามีความเป็นสากลอยู่แล้ว ทั้งเรื่องมาตรการและเครื่องไม้เครื่องมือด้านความปลอดภัย ทางจังหวัดตรังเตรียมรับมือเป็นชั้นที่ 2 ซึ่งการมาของภาพยนตร์ดังกล่าว ส่งผลดีต่อจังหวัดตรังที่เกิดการจ้างงานในพื้นที่ จ้างเรือมีการจองโรงแรมห้องพักเป็น 100 ห้อง มีรายได้เข้าจังหวัดตรัง และที่สำคัญค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เดินทางมาย้อนรอยกองถ่ายเหมือนการถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูดดังๆ ที่ผ่านมาในจังหวัดอื่นๆ ทั้งเรื่องเจมส์บอนด์ 007 Fast and Furious เป็นการสร้างชื่อจังหวัดตรังให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังตอกย้ำความสวยงามของเกาะกระดานยิ่งขึ้น โดยเบื้องต้นทราบว่าทางกองถ่ายอยู่ในจังหวัดตรังเป็นเวลา 3 สัปดาห์ค่ะ การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง จึงกำหนดจะมีการจัดงานอีเวนต์ขึ้นในห้วงเวลาดังกล่าว เพื่อดึงดูดกองถ่ายและผู้คนให้มาเที่ยวงานค่ะ ซึ่งถือเป็นส่วนเสริมการท่องเที่ยวให้มีความคึกคักมากขึ้น ซึ่งการถ่ายภาพยนตร์ของฮอลลีวูดนั้น หรือกองถ่ายระดับนานาชาติ เขามาถ่ายเพียงไม่กี่ฉาก แต่เขาจะถ่ายหลายมุมและเลือกมุมที่ดีที่สุดค่ะ มาตัดต่อเป็นฉากในภาพยนตร์ที่สวยงาม การที่เขาทำงานอย่างมืออาชีพมีความชัดเจน จะส่งผลดีต่อจังหวัดตรังอย่างมาก ส่วนตัวก็ได้ขอบคุณทีมงานที่เขาเลือกเกาะกระดานจังหวัดตรังเป็นสถานที่ถ่ายทำค่ะ และตนเองก็อุ่นใจว่าการมาในครั้งนี้ไม่ได้มาทำลายสิ่งแวดล้อม และยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง หลังจากที่เกาะกระดานได้รับการคัดเลือกให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดเมื่อปีที่ผ่านมา จากเว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชายหาด World Beach Guide ของประเทศอังกฤษ และยังช่วยตอกย้ำอีกว่าเกาะกระดานมีความสวยงามน่าเที่ยวค่ะ
อ๋อโดยปกตินะครับ กองถ่ายต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็ เข้ามาดูสถานที่ก่อนนะครับ ดูสถานที่เสร็จปุ๊บก็เจ้าของพื้นที่ในที่นี้ก็คืออุทยานนะครับ กรมอุทยานพันธุ์ป่าและ สัตว์และพันธุ์พืชของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าของนะครับ ท่านผอ.อยู่ที่นั่นเขาก็พาไปดูพื้นที่ แล้วก็เบื้องต้นก็ขอทราบรายละเอียดว่าการมาถ่ายทำเนี่ย จะส่งผลกระทบถึงสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า หมายถึงว่าอาจจะเป็นการ ต้องขุดต้นไม้ทลายดินอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งทางผู้ประสานงานฝ่ายไทยมาก่อนนะครับ ผู้ประสานงานฝ่ายไทยเนี่ยซึ่งเขา เป็นตัวประสานนะครับเขาก็มาเล่าว่า story เรื่องเนี่ยควรจะถ่ายฉากอะไรนะครับเราจะต้องกระทบหรือเปล่า ว่าจะต้องไป เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็ทราบว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็เป็นฉากที่คน ติดเรือไอ้คล้ายๆว่าเรือ เขาเรียกอะไร เรือล่มแล้วก็มาติดเกาะนะครับ ก็ถ่ายทำโดยที่ไม่ได้มีการไปเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมต้นไม้หรือสิ่งทรัพยากรธรรมชาตินะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ เขาก็มาพบทางผมนะครับ ก็หา หรือเบื้องต้นทางผมก็บอกว่าไม่เป็นไรในเมื่อทางท่านผอ.อุทยานดูในเชิงรายละเอียด ซึ่งเขาเป็นคนคุมกฎหมายเนี่ยเขามองว่าไม่มีผลกระทบสามารถดำเนินการได้นะครับ ท่านก็ต้องไปขออนุญาตกรม ทรัพยากรม อุทยานนะครับ ในส่วนกลางนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเขาก็จะมีผู้แทนฝ่ายกองถ่ายซึ่งเป็นต่างชาติก็มาคุยกันนะครับ ซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยเราก็ คงไม่ต้องถึงตั้งคำสั่งจังหวัดนะครับ ก็คือคล้ายๆว่าเรียกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับภาคเอกชนอะไร มานะครับมาคุยนะครับว่า เราควรจะมีคือหนึ่งรับรู้นะครับแต่ว่าพูดมากก็คงไม่ได้เพราะว่าทางกองถ่ายเขาขอไว้เพราะมันกระทบถึงกลยุทธ์การตลาดการประชาสัมพันธ์ถ้าพูดเยอะหนึ่งเราอาจจะกันคนที่มา มุงดูหรือแห่ก็ไม่ได้เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจน้ำเจ้าท่าการกีฬาการท่องเที่ยวททท.หรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ เราก็เตรียมเบื้องต้นนะครับเพราะเกรงว่าในเรื่องของมิติของความปลอดภัยแต่ว่าเขามีความเป็นสากลอยู่แล้วก็มีมาตรการมีวัสดุอุปกรณ์ในการที่จะป้องกันอุบัติเหตุอะไรมาระดับหนึ่งนะครับเราเพียงแต่ว่าแจ้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องว่าให้เตรียมการเป็น layer 2หมายถึงว่าเป็นชั้น2ว่ากรณีที่มันเกินความสามารถเขานี่จะรับมือได้เราก็เข้าไปดูแลนะครับ ผลดีนะมันแน่นอนนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยรับทราบว่าเนี่ยจองโรงแรมเป็น100 ห้องเลย ผมก็ไม่รู้นะว่ากระจายไปทั้ง ในพื้นที่สีเกาหรือในเมืองหรือบนเกาะเลยก็เราก็ไม่ทราบนะครับอย่างน้อยเนี่ยรายได้ก็มาเกิดที่นี่แล้วก็ในส่วนของ คนใช้แรงงานถ้าสมมติว่าจะเป็น กองถ่ายจ้างเนี่ยก็ให้ค่าแรงต่อวันก็ค่อนข้างสูงกว่าแรงงานขั้นต่ำเราก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็มีรายได้บางทีเนี่ยคนเรืออาจจะไม่ได้ออกเรือช่วงนี้อะไรเนี่ยแต่ว่าก็พอมีรายได้เสริมนะครับแล้วก็ ประเด็นสำคัญนั่นก็เรื่องของการตามรอย กองถ่ายนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ คล้ายๆว่ามันก็ สามารถสร้างชื่อให้กับนักท่องเที่ยวว่า ไปตามรอยกองถ่ายหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอย่างที่กระบี่เมื่อก่อนถ่ายหนังเจมส์บอนด์เขาก็มา ตามรอยกองถ่ายก็เหมือนละครไทยไทยฮิตก็ไปตามรอยอเจ้าที่อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดว่าก็ แม้กระทั่งกองถ่ายยังบอกว่าที่ไอเคยไปถ่าย Fast and Furious ภาค 9 หรือแม้กระทั่งเจมส์บอนด์ภาคก่อนเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีคน ตามไปท่องเที่ยวนะครับเพราะว่ามันมี story อยู่ตรงนั้นนะครับ
จังหวัดตรังเองเนี่ยจะเสริมกลยุทธ์เรื่องการโปรโมทจังหวัดหรือว่าการท่องเที่ยวให้
อ๋อตรงนี้
ผลระยะยาวยังไง
เนี่ยคงระยะยาวนะครับหนึ่งเราก็มีแต้มต่อในเรื่องของการที่แบบว่ามี story ที่เขาจะมาตามรอยนะครับ และเรื่องสำคัญก็คือทาง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ในช่วงเวลานั้นก็จะมีการจัดอีเวนต์นะครับผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะมีงานอะไร ตอนแรกเนี่ยเราจะจัดงานยุทธจักรอาหารอร่อยแต่ปรากฏว่าเรายืดไปถึงช่วงนั้นคงไม่ได้เพราะว่ากระบวนการทำสัญญาอะไรเนี่ยผู้ประกอบการหรือ organize ที่มาลงมันไม่ใช่ห้วงเวลานั้นแต่ช่วงห้วงเวลานั้นนะคุยแล้วว่าจะมีอีเวนต์ส่วนหนึ่งที่จะอาจจะดึงให้ กองถ่ายและบุคคลที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสมาเที่ยวงานนะครับ ในเมืองอะไรเนี่ยนะครับก็มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนเสริมนะครับส่วนเสริม คือจริงๆเขาถ่ายหลายจังหวัดแต่มาพื้นที่เราในเดือนมิถุนายนนะครับก็อย่างน้อยก็ประมาณ3 สัปดาห์ถ่ายไม่กี่ฉากนะครับแต่ว่าการถ่ายหนังของฮอลลีวูดหรือระดับ นานาชาติเนี่ย เขาถ่ายสมมุติฉากเดียวเขาถ่ายหลายมุม นะครับอย่างเขาเคยเล่าให้ฟังว่า Fast and Furious ฉากเดียว รถคันหนึ่งนะครับคว่ำอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมรถลักษณะเดียวกันมา10 กว่าคัน นะครับก็ถ่าย ทั้ง15 คันนะครับ10 กว่าคันนั่นแหละแต่ตั้งกล้องคนละมุมสุดท้ายตัดต่อเอามุมที่สวยที่สุดเอามาในโรงหนังเอามา อยู่ใน หนังนะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่วิแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการทำงานเขาเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ มีความชัดเจนและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนของเราที่ไปเป็นคนงานในกองถ่ายนะครับสวัสดิการอะไรอาหารการกินผมว่าเขาก็คือคล้ายๆว่างานดีมันก็ต้องทุกอย่างมันพร้อมเขาก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับตรงนี้ก็อุ่นใจได้ว่าไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมแต่ว่าก็เป็นการ สร้างชื่อให้กับ จังหวัดตรังส่วน นอกเหนือจากที่เกาะกระดานได้รับโหวตเป็นชายหาดที่สวยที่สุดเมื่อปีที่แล้วของ เว็บไซต์นะครับแล้วก็ปีนี้ก็สิ่งตรงนี้ก็จะมาตอกย้ำอีกว่าเกาะกระดานนี้น่าเที่ยวนะครับ
ทางกองถ่ายเขาก็มาพบผู้ว่าแล้วใช่ไหม
พบแล้วเมื่อเดือนก่อนครับ
มีการฟัง
ก่อนแล้วก็ล่าสุดเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก็มา โดยทีมงานของต่างชาติก็มาด้วยผมก็ขอบคุณเข้าไปที่ให้โอกาสจังหวัดตรังครับผม
พื้นที่ไหนบ้าง
ก็เกาะกระดานแค่นั้นเองครับก็คือคงผมไม่รู้นะก็คงในส่วนของ ตัวอื่นอย่างอื่น เขาก็คงใช้ CG ทำ คนก็มีบทมีกี่ฉากแค่นั้นเองแต่เขาใช้เวลาเยอะครับ
Trangstory Thailand รายงาน